สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ คลิปล่าสุดเราก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับเจ้า byd M6 นะฮะที่เขามีปัญหาในเรื่องราวของการรออะไหล่นะฮะโดยเฉพาะกันชนท้ายนะฮะฝากระโปรงหลังอย่างที่เราเล่าไปให้ท่านผู้ชมฟังแล้วนะฮะว่าเขาเนี่ยรออะไหล่ประมาณ 4 เดือนแล้วนะครับ แต่ว่ารถของเขาเนี่ยยังไม่ได้เริ่มซ่อมเลยนะฮะตรงนี้เราก็ค่อนข้างที่จะเห็นใจนะฮะก็เลยเอาเรื่องของเขาเนี่ยมาลงนะครับแล้วเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยก็เข้ามาถล่มคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่มาในวันนี้นะฮะเรามีอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่มองดูแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าชื่นชมนะฮะหนึ่งค่ายของทางด้านรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนนะฮะซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะนึกว่าในเรื่องราวของการบริการหรือว่าอะไหล่ของประเทศจีนนั้นอาจจะยังคงสู้ประเทศญี่ปุ่นไม่ได้นะครับแต่ว่ามันมีอยู่ค่ายรถยนต์หนึ่งนะฮะซึ่งค่ายนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้มีคลังอะไหล่อะไรที่ใหญ่โตนะฮะแล้วก็แบรนด์ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ฮอตฮิตมากในประเทศไทยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำให้เรารู้สึกได้เนี่ยก็คือความรับผิดชอบต่อลูกค้านั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เลียงให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าค่ายรถยนต์ที่เราเกริ่นมาแล้วเนี่ยคือค่ายรถยนต์อะไรนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์นี้นะครับก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า junyao นะครับฟังดูแล้วเนี่ยก็อาจที่จะไม่ค่อยคุ้นชื่อนะฮะแต่ว่าแบรนด์นี้ก็เคยมาที่งาน Motor Expo เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยมีคนหนึ่งนะฮะเขามาโพสต์นะครับเขาก็มาโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับรถของเขาเนี่ยมันชนนะฮะซึ่งลักษณะการชนเนี่ยก็คือฝาท้ายนะฮะยุบไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ซึ่งมองดูแล้วเนี่ยก็อาจจะคิดว่าแบรนด์อย่าง junyao เนี่ยอาจจะใช้เวลาซ่อมที่นานนะฮะ แต่ปรากฏว่ามี junyao จังหวัดชลบุรีเขาได้มาแชร์นะฮะว่าเขามีบริการหลังการขายเป็นอย่างไรบ้างนะฮะจนมีแอดมินของ junyao ออโต้ไทยแลนด์เนี่ยเขาได้มาแชร์เรื่องราวนี้ควบคู่ไปด้วยนะครับ รายละเอียดของเนื้อความที่เขาลงเนี่ยเขาก็เขียนว่ารถไฟฟ้าเปิดตัวใหม่แล้วไม่มีอะไหล่แต่ไม่ใช่กับ JY Air นะครับ ลูกค้าเนี่ยแจ้งเคลมเมื่อวันที่ 21 เดือน 2 ปี 2568 นะครับแผนกซ่อมสีและตัวถังเสนอรายการอะไหล่ที่ต้องซ่อมให้ junyao แต่ว่าวันที่ 25 นะครับก็คืออีกประมาณแค่ 3-4 วันถัดมาเท่านั้นนะครับ 25 เดือน 2 ปี 2568 อะไหล่เนี่ยมาถึงที่แผนกซ่อมสีและตัวถังแล้วนะครับโอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่อึ้งมากๆเลยนะฮะเพราะว่าใช้เวลารออะไหล่เพียงแค่ 3-4 วันนะฮะเผลอๆเนี่ยยังจะเร็วกว่าค่ายญี่ปุ่นบางค่ายที่อยู่ในประเทศไทยอีกนะครับ และเขายังพิมพ์ว่าขั้นตอนต่อไปก็คือเสนอราคาซ่อมบวกราคาอะไหล่ให้ประกันอนุมัติต่อไปนะครับแล้วยังลงว่าจัดส่งอะไหล่ภายใน 3 วันทำการนั้นมีอยู่จริงนะฮะสนใจดูรถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่พบกับ JY Air ที่บูธเซ็นทรัลชลบุรีวันนี้ถึงวันที่ 3 มีนาคม 2568 นะครับโอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะฮะ 3-4 วันอะไหล่เนี่ยมาถึงแล้วนะครับแล้วเขาก็ได้โพสต์ว่าเป็นรูปกล่องนะฮะเขียนในหน้ากล่องว่ายูโดนะฮะแล้วก็เป็นรูปกล่องที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วภาพด้านข้างนี้ก็คือเป็นรูปเหมือนกันชนเนี่ยห่อมาแล้วนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นฝากระโปรงหลังนะฮะกันชนเนี่ยรู้สึกว่าจะหนักหน่วงกว่าทางด้าน byd M6 นะฮะแต่เขาก็ได้มีการห่อหุ้มอะไหล่มาให้ลูกค้าภายใน 3 วันแล้วนะฮะโอ้โหมองดูแล้วเนี่ยอย่างกับสั่งของ AliExpress นะฮะแล้วก็มาส่งซะอย่างนั้นเลยนะครับถือว่าน่าประหลาดใจมากๆเลยนะฮะแล้วก็มีคอมเมนต์ต้นทางนะฮะเข้ามาค่อนข้างที่จะออกเชิงชมเชยเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวเราจะอ่านให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะคนแรกเขาก็บอกว่าเยี่ยมเลยอีกคนนึงนะฮะเขาก็บอกว่าดูกันยาวๆนะของอย่างนี้ก็ต้องดูกันยาวๆนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมีแฟนคลับ byd มาดูก็ต้องบอกว่า byd อ่ะเขาค่อนข้างที่จะลูกค้าเยอะนะฮะแล้วก็อาจที่จะไม่มีเวลาสั่งอะไหล่ทันอาจจะใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุผลนะฮะแต่ว่า junyao ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าลูกค้าเยอะหรือน้อยหรือเขาจะไม่มีคลังอะไหล่อะไรก็ตามแต่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำให้เราเห็นเนี่ยเราก็ประทับใจก็คือความใส่ใจในความต้องการอะไหล่ที่รวดเร็วของลูกค้านั่นเองนะฮะตรงนี้ถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจจริงๆนะฮะอีกคนก็บอกว่าดีมากๆเลยครับอีกคนนึงก็บอกว่าทุกยี่ห้อมีแต่คลังอะไหล่แต่ยี่ห้อนี้ไม่ต้องมีคลังอะไหล่เพราะว่ามีเครื่องบินส่งตรงเลยไงโอ้โหถือว่าหล่อมากๆเลยนะแต่ตรงนี้เราก็ไปพูดแบบนั้นไม่ได้นะฮะไม่ว่าเขาจะมีคลังหรือไม่มีคลังหรือเขาจะมีเครื่องบินนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยบอกไว้ในตอนต้นแล้วนะก็คือความใส่ใจและความรับผิดชอบนั้นสูงมากๆเลยนะฮะโอ้โหหรือว่าเขาอาจจะทำงานสายการบินนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับการตรงต่อเวลาลูกค้าเนี่ยเขายึดมั่นถือมั่นนะฮะก็เลยมาแสดงออกเกี่ยวกับการส่งอะไหล่ให้ลูกค้านะฮะตรงนี้ถือว่าน่าชื่นชมนะครับอีกคนนึงก็บอกว่าเพิ่งเคยเห็นค่ายจีนให้ความสำคัญตรงนี้สนับสนุนนะฮะแล้วก็ยกมือกดไลค์เลยนะฮะอีกคนนึงก็บอกว่าเยี่ยมไปเลยครับทำได้ตามที่เคยแจ้งเลยนะครับโอ้โหอีกคนนึงก็บอกว่าสุดยอดครับติดตามครับนะฮะ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับกับการบริการที่นำอะไหล่เนี่ยมาให้ลูกค้านะฮะที่ได้รับประสบอุบัติเหตุเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 3-4 วันเท่านั้นเนี่ยถือว่าสร้างความน่าประทับใจให้กับคนที่อยากจะซ่อมเกี่ยวกับรถยนต์ EV เป็นอย่างมากเลยนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นการ เป็นตัวอย่างที่ดีกับค่ายจีนค่ายอื่นเลยทีเดียวนะครับค่ายไหนเนี่ยบริการเกี่ยวกับอะไหล่ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ขอชมเชยนะแต่ว่ามีบางค่ายอย่างค่าย neta นะฮะหรือว่า byd ตอนนี้ก็กำลังเจอมรสุมอยู่ค่อนข้างหนักนะฮะก็อยากให้ดูเคสของ junyao นี่เป็นตัวอย่างนะฮะเพราะว่าเขามีบริการที่ค่อนข้างน่าประทับใจจริงๆนะครับบริษัท junyao ออโต้เนี่ยเป็นบริษัทในเครือของบริษัท junyao กรุ๊ปนะฮะบริษัทแม่ของสายการบิน junyao แอร์ไลน์ที่ได้เข้าซื้อกิจการยูโดออโต้นะฮะในปี 2565 จากนั้นได้ใช้เวลาในการวิจัยและพัฒนาจนกระทั่งเปิดตัว junyao แอร์ในครั้งนี้นะครับความน่าสนใจก็คือเมื่อบริษัทนี้มองภาพใหญ่ธุรกิจทั้งหมดในไทยและธุรกิจรถยนต์ไม่ใช่ธุรกิจทั้งหมดของบริษัทแต่เป็นส่วนหนึ่งในการขยายธุรกิจสายการบินโดยเมื่อธุรกิจสายการบินขยายไปถึงประเทศใดธุรกิจรถยนต์ก็จะตามไปด้วยและหลังจากนี้ในไทยก็จะมีบริษัทอื่นในเครือตามมาเพื่อให้ครบทั้งธุรกิจท่องเที่ยวและรถยนต์นะฮะโอ้โหตรงนี้ก็ถือว่าน่าชมเชยนะฮะในความเป็นจริงแล้วเขาก็อาจที่จะเอาอะไหล่เนี่ยขึ้นเครื่องบินเขาแล้วก็มาส่งที่เราก็ได้นะฮะแต่ว่าไม่ว่าเขาจะมีเครื่องบินหรือไม่มีเครื่องบินนะแต่ตรงนี้ก็ถือว่าเขาก็ได้ทำตามสัญญาที่เขาเนี่ยเคยพูดไว้นะฮะว่าเขาจะดูแลเกี่ยวกับรถลูกค้าเขานะฮะเพราะว่าอย่าง junyao เนี่ยตอนเปิดตัวนะฮะเราจำได้ว่า junyao ออโต้เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ใหม่นะฮะแล้วเขาก็ขายราคาไม่ได้แพงมากนะฮะราคาของเขาเนี่ยที่เป็นรุ่น junyao JYR อยู่ที่ประมาณ 750,000 ถึงประมาณ 860,000 นะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาเนี่ยได้ทำโปรโมชั่นไว้ก็คือการรับประกันมอเตอร์ถึง 8 ปีเลยนะครับแล้วก็รับประกันแบตเตอรี่ถึง 800,000 กิโลเมตรเลยนะฮะเห็นการดูแลอะไหล่ตรงนี้แล้วเนี่ยชักสนใจแบรนด์นี้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับเพราะว่าอะไรที่มันแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบเนี่ยเราก็รู้สึกว่าประทับใจนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าความน่าสนใจของแบรนด์เนี่ยมันมีเพิ่มมากขึ้นทันทีเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะมองไปทางไหนนะฮะอย่างตอนนี้เนี่ยกระแสรถยนต์ไฟฟ้าของ EV ของค่ายอื่นเนี่ยก็เรียกว่ากำลังอยู่ในระหว่างช่วงที่วัดใจในเรื่องราวของอะไหล่เลยนะฮะอย่างล่าสุดที่เราเห็นนะฮะอย่างมี byd Sea Lion 7 นะฮะล่าสุดก็ออกมาโพสต์นะฮะว่าออกมาได้ 2 เดือนนิดๆโดนคู่กรณีขับเลนข้ามมาชนอาการแบบนี้ถือว่าหนักไหมรออะไหล่นานเลยใช่ไหมนะฮะอันนี้ยังไม่รู้เลยนะว่านานไม่นานแต่ออกตัวไว้ก่อนแล้วนะฮะว่านานเลยใช่ไหมส่งเข้าศูนย์ซ่อมวันที่ 4 เดือน 3 ปี 68 นะฮะเบื้องต้นศูนย์แจ้งต้องประเมินความเสียหาย 7 วันนะฮะแค่ประเมินความเสียหายก็ล่อเข้าไป 7 วันแล้วนะฮะแต่ว่าในขณะที่ junyao พี่แก 3 วันแกบินอะไรมาส่งแล้วนะฮะตรงนี้ก็น่าที่จะเห็นความแตกต่างเหมือนกันนะฮะหรือว่าถ้าจะเป็น neta นะฮะล่าสุดที่มีคนออกมาโวยนะฮะว่ามีอู่นอกที่ไหนพอจะมีอะไหล่หรือสามารถซ่อมแล้วได้รถเร็วไหมคะไม่ใช่ศูนย์ของ neta ค่ะพอดีเคลมประกันแล้วเขาบอกให้รอ 4 เดือนหรือมากกว่านั้นค่ะโอ้โหตรงนี้ก็ถือว่า ยังเป็นจุดอ่อนเลยนะฮะถ้าพูดกันตามตรงนะฮะจุดอ่อนของ byd แล้วก็ neta เลยนะฮะแต่ว่ามีบางท่านก็บอกว่า Great Wall Motor กับทางด้าน MG เนี่ยเรื่องอะไหล่เขายังโอเคอยู่นะฮะยังไม่ค่อยมีเรื่องมีราวมากนักนะฮะแต่ว่าในเรื่องราวของ byd กับ neta ตอนนี้ก็กำลังเจอมรสุมอย่างหนักเลยนะฮะทั้งคู่เลยนะครับโดยเฉพาะ byd เนี่ยเขาขายเยอะนะฮะทั้งคู่ขายเยอะทั้งคู่นะฮะ neta ตอนแรกเขาขาย neta V1 V2 เนี่ยเรียกว่าเยอะมากๆเลยนะฮะแต่ตอนนี้สิ่งที่เขาเคยทำไว้เนี่ยเริ่มที่จะส่งผลกระทบแล้วนะฮะแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเคสตรงนี้นะฮะที่ junyao เนี่ยเขาฟาด byd เบาๆด้วยการเอาอะไหล่จากประเทศจีนบินมาส่งภายใน 3 วันได้นะฮะเพื่อนๆก็แสดงความคิดเห็นมาที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะฮะวันนี้เราก็ฝากเรื่องราวไว้ประมาณนี้นะฮะก็อยากให้ทางด้าน byd แล้วก็ neta เนี่ยถ้าปรับปรุงตรงนี้ได้นะมีเพื่อนๆหลายคนก็บอกว่าน่าจะเป็นแบรนด์ที่อยู่กับประเทศไทยเนี่ยยาวๆแน่นอนนะฮะเพราะว่า byd ทั้งเทคโนโลยีทั้งเรื่องราคาแล้วก็ความชื่นชอบดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยหลายๆคนในประเทศไทยเนี่ยก็คือยอมรับหมดแล้วนะแต่ว่าขาดในเรื่องเดียวก็คือในเรื่องราวของการส่งอะไหล่ที่รวดเร็วเนี่ย byd ก็ยังขาดตรงนี้นะถ้าปรับแก้ตรงนี้ได้เนี่ยรับรองว่า byd ก็อาจที่จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแทน Toyota ได้อย่างไม่ยากเลยนะฮะวันนี้เราก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเรามีเรื่องราวข่าวสารยานยนต์ที่น่าสนใจก็จะนำมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับวันนี้สวัสดีครับ